สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ 2017 นะครับ ผมจะเป็นเซิร์ฟเวอร์แนว 2017 แหละเนาะ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่แบบ QB อะไรแบบนั้นนะครับ อาจจะเป็นแนวนี้แทนนะ นี่เห็นปะเป็นพวกเกาะเหล็กนะครับ เห็นปะ50 ก็จะเป็นกลนะครับ แล้วก็ปืน300 เนี่ย เติม 300 ได้ 6 กระบอกเลยนะ ไม่ใช่กระบอกเดียวนะครับ ก็ยิงหัวเม็ดเดียวตาย แล้วก็ยิงตัวเม็ดเดียวมืดนะครับ ประมาณนี้ละกันเนาะ ส่วนตัวละครนะครับ ก็จะมีตัว 300 กับตัว 1000 นะครับ แล้วก็สูงสุดเนี่ยจะเป็นเซต1000นะ นี่ จะเป็นก็เหมือนจะมี QB นะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นอนาคตเนาะ แบบเป็น 2017 แนว 2017 แนวเก่ากึกอะเป็นแนวไงดีวะ เป็นแบบ QB เติม 2,000 3,000 อะไรประมาณนี้นะครับ อาจจะเป็นแนวนั้นนะ อย่างที่ผมคิดนะครับ ส่วนบังเกอร์เนี่ยเติม 50 บาทได้100 อันนะครับ อันนี้จะเป็นตู้เซฟเนาะ ล็อกเกอร์ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของใครที่จะมาใหม่นะ ก็แจกโปร 300 ไปเลย 1 โปรนะครับผม ประมาณนี้แล้วกัน โอเค ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ รายละเอียดประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปกันว่าจะสนุกแค่ไหน โอ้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 มาดิซัด
ตามอยู่ไหนวะ
ไม่เท่าไรอะไรสัตว์
แล้วค่อยๆตอด ค่อยๆตอด ค่อยๆตอด เฮ้ย มีแม็ก อันนี้ด้วยนะครับ วอลแม็ก ครับ นี่ไง ตายเหี้ย รอ มาดิสัตว์ มาดิ 3-1 อ่ะ ชิวๆ ก็ไม่ชิวขนาดนั้นเลยเหี้ย เกือบต้องขี้แล้วสัตว์ มาเว้ย กำลังมากำลังมางานเนี้ย ครับครับ เหมือนวอลแม็ก อันนี้จะ 250 นะครับ แล้วก็อีกอันน่าจะ 200 นะ อันนี้ 200 ตึ๊ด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  ข้างล่างน่าจะมีคนนะครับ ฟังจากเสียงตีนนะ คนก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้เยอะมาก ก็เดี๋ยวลงคลิปไปก็น่าจะมีคนเยอะแหละเนาะ ผมว่า วันนี้ก็คนต่างๆนานามากันเพียบเลยนะครับ โอ้ยเชี่ยตายสัตว์ โอ้ยเหี้ยตายจนได้ เชี่ยมาตีกันกี่ล้านคนเนี่ยสัตว์เอ้ย เอาใหม่ใหม่ขอสักตาแล้วกันเนาะ เรียวๆเลยนะครับ ไม่ต้องตัดนะ ผมไม่อยากเก็บ3เก็บ4อยู่แล้ว แต่มันได้แค่นี้จริงๆว่ะ โดนตอดปุ๊บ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 ก็แตกละ เตเตเต มาเว้ย เอามาสักนี้ก็พอละ ข้างบนช่วยได้อยู่ เซตตอนนี้มันแจกอยู่นะครับไม่ต้อง ซีเรียสนะครับ ครับ ข้างหลังก็นัวอยู่นะ ฮะ โอ้ไม่ให้หัวกูเม็ดเดียวไอ้เหี้ยสไน เดี๋ยวสไนเล่นบ้างดีกว่า แต่ผมอยากจัดข้างนอกมากกว่านะครับสไน แบบป้างป้างหัวทีละเม็ด อยากเล่นกลเลย เอากลไปก่อนได้สไนเลยดีกว่าจบๆไอ้เหี้ยนะสไนไป งานเนี้ย ต้องสไนเท่านั้น ไม่มีกล้องโอ้โหไม่มีเหี้ยอะไรเลย เดี๋ยวต้องซื้อก่อนนะครับ ก็ แม็กน่าจะ308นี่ก็ เอาไปหนึ่งก่อนกระบาลบนหัวแล้วน่าจะมีคนนะครับถ้าเราขึ้นไปทางนี้อาจจะตายได้ เราห้ามเดิน โอเคมันน่าจะเอาโปรเทคขึ้นแหละฝั่งนี้ โอ้เลโก้ไม่เหมาะกับสไนเลยเฮีย เอาไปก่อน1เม็ด <laughs> ผมไม่รู้สไนตรงหรือเปล่านะต้องลองดูนะครับลองเช็คกัน โอเคตรงดิ่งเลยเฮีย ใต้ตีนเราเยอะมาก เอาไงดี ถ้าเราโดนขึ้นนี้เราตายได้ เอาไปอีกหนึ่งหัว เฮ้ย ใครยิงเราวะ เฮ้ยหัวโผล่ไอ้สัตว์ มันยังไม่เห็นเรานะครับตอนนี้ เราก็จะแอบไปก่อน เอาไปก่อน1แมตช์ ให้มันยิงกูวะ เอาไปหนึ่งหัว ผมว่าผมตายแน่เลย โอ้ ไอ้เชี่ยมันพวกกันเยอะจังวะผมไม่ได้เปิดไมค์หรอผมเปิดไมค์อยู่นะมันไม่พูดกันเฉยๆมั้ง ไหนปะก็ยังมีเสียงผมอยู่นะครับ แต่ดูเงียบเหงามากเลยเฮียไม่ได้อย่างน้อยก็เก็บ5ดู เจอพลังกูหน่อย เตอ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  เฮ้ยเอาออกมาสิ มา เจอกูเล่นแน่ไอ้สัตว์ แตกไปดิ โอ้โห ตัวเม็ดเดียวไอ้ยมีด้วยตัวด้วยแม่งเลงหัวกูเลยไอ้สัตว์ โอ้ อะไรวะ ไม่เป็นไรครับ มันจุกไม่ได้นะ เราอย่าซีเรียส ขอสักตาแล้วกัน โอ้ประเด็นคือแม่ง เดี๋ยวเขาไปเก็บในดาบหน้าแล้วกันนะ มาไหมตรงเนี้ยมีคนแน่นอนเฮ้ยมีเซตแน่นอน ก็ใครที่อยากตามเล่นครับลองโหลดมาเล่นได้นะ เป็นแนว PVP อย่างเงี้ยแหละสไนยิงฟรี อีกดีกว่า เดี๋ยวสไนก็ยิงอีก ขอแอบ มึงมาดิสัตว์ กูปล่อยให้มึงมานะกูบอกเลย
ไอ้เหี้ยตีมีตก
โอ้โห ที่นี่อีกแล้ว ตัวดีตัวเดิมเลยเฮีย เอามันให้ตายดิเออ กูโดนตลอดเลยสัตว์เอ้ย เริ่มไม่ไหวแล้วนุ้ย เจอกู โล่ไป2ช่องพอนะครับจบเพราะไม่อาจจะไม่ได้ตั้งหรอก เราเปลี่ยนจุดบ้างดีกว่า ถ้ามันมีพื้นที่ผมยิงหน่อยก็ยังดี สไนยิงกูอีกแล้วเห็นปะ อ๋อเกือบตายเฮียมาดิ เก็บ3แบบชิวๆนะครับ มันตุ้ยหนุ่ย แป๊บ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  หาโล่ก่อน อะไรโล่อันเดียวเอง ที่นี่ต้องมีปัญหากูแน่ๆอะ ไปดีกว่า ตรงนี้น่าจะปลอดภัยกว่านะ สไนยิงตัวเม็ดเดียวมืดเลยเฮีย ตรงนี้น่าจะมีคนนะ โอ้เกือบตายเฮียดีนะปั๊มยาทัน แม่งโรยมาเลยเฮีย โอ้อะไรวะเซ็งจัด เดี๋ยวเจอกูเลยไอ้เชี่ยเนี่ย ทำกูหลายรอบแล้ว ขอสักนิดนึงแล้วกันทุกคน เราต้องเอาเซตไปเองนะครับ เพื่อให้ ถูกลักษณะ แบบช่างมันเถอะ มากูเริ่มพูดมั่วแล้วกูเอาจริงให้ดู เจอกูเลย เป้าหมายไว้พุ่งชนไว้ ครับ สไนยิงกูอีก
ดีดไม่ได้กลัวตู้มาตั้งแล้วนะ
โอ้ยที่นี่อีกแล้ว เริ่มไม่ไหวกับมันแล้วนะ สัตว์มันจะเก่งกันไปแล้ว หลอยหลังเนี่ยไอ้ยี่เก่งกันไปแล้ว เอาไป ตอนนี้เขาแจกโปร300อยู่นะอาจจะใช่นะครับผมไม่มั่นใจเหมือนกัน คือเราไม่มีตี้ไงเฮียถ้าเรามีตี้นะ มันดับอะเราตี้ลองตี้มั่วไปไหม ตีแม่งหมดอะไอสัตว์มา มึงต้องเป็นสมุนกูไหม เพื่อนๆ ถูกแม่งมีตี้กันหมดแล้วไอ้เหี้ยโอ้โหเดี๋ยวไม่รับตี้กูสักคนเลย งานนี้มีตี้หมดแล้วชัวร์ เจอแล้วท่านหนึ่งอะ โอ้โห มาจากไหนอีกวะ ถามจริงเลย อ๋อที่เดิมนี่ว่ามีคน cover อยู่นะครับ มาดิกูเล่นโกนก็พอละสไนเอามาน่าจะต้องขี้อ่ะ ครับ ครับ ผมอาจจะจัดของช้าหน่อยนะทุกคนขอโทษด้วย ไอ้เช่นนั้นอาจเจอกูชัวร์มั่นใจเลย คนตามหลังเรามาหนึ่ง งานนี้ต้องมีตั้งโล่หน่อยละ ครับ นี่ไงโดนไปเลยสวยเพื่อน เพื่อนเลิฟกูจัดสไนอยู่บนหัวเราเหรอ เหี้ยนั่นมาจากไหนวะ ไม่เจอแล้วนะ ควรจะไปหาเพื่อนแล้วนะครับตอนนี้ นี่ไงเพื่อนยิงอยู่นั่นน่ะ เพื่อนยิงใครวะ เดี๋ยวเพื่อน งานนี้มีแค่เรา3คน4คนเว้ย ฉันมึงจะมาใช่ปะ จะมาก็โดนบอกเลย กูลอยหลังอะ ยิงมันเพื่อน เราได้เปรียบเราได้เปรียบ โอ้ ไอ้เหี้ยแม่งเหลือ25เอ้าทำศพกูด้วย แต่กูไม่ไหวแล้วนะ ทำเกินไปแล้วบอกเลยงานเนี้ยเจอกู ขออีกสักนิดนึงแล้วนะครับ ถึงผมจะไม่ค่อยเก่ง แต่ก็ไม่เก่งจริงแหละมา มึงต้องเจอกูเลยอ่ะบอกให้ไอ้เหี้ยนั่นอ่ะ เพื่อเราจะเอาตรงนี้จริงเหรอ แตกไป ดีนะมีเพื่อนตรงนี้ แตกสวยเพื่อน เอาไปทางไหนดี สักทางได้ไหม พากูไปสักทางได้ไหม ไอ้เชี่ยเนี่ยโอ้ เจอกูเลยไอ้เชี่ย8855เนี่ย เพื่อนกูไปไหนวะ นี่ไงสาเจอกูสวนไปดิ ทำกูไว้มากเอ้าไม่ใช่นี่ด้วย8855โอ้ นี่ก็เซ็งดิ ฮ่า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  ถ้ามีโล่อะผมโนนหนึ่งครับจำไว้นะ อะไรก็ได้อย่าสไนมา อุ้ยเฮีย ชิ้นนี้มันรุ่นใหญ่นี่หว่า รุ่นใหญ่มาเองเว้ย ปัง เฮียตกใจหมด เฮียกับตายเฮียเพื่อนไม่หันสวนให้กูเลย เจอไหมเพื่อน สวย มีทีมแล้วแบบ มันชื่นใจอ่ะมีทีมแล้วมันชื่นใจอ่ะผมบอกให้ เพื่อนโดนเหรอไปดิ ไปด้วยกันดีกว่าเพื่อน มีคนอยู่ฝั่งนี้ นี่เสียงตีน ไม่มีนี่หว่า เพื่อนกูไปไหนวะ ใส่เพื่อนหายแล้ว โดนหลังแน่กูบอกเลย ขอลงก่อนนะครับ มาดิกูจะสวน2ตัวด้วยกูบอกให้ ยาหมดทำไงดี ยาหมดทำไงดี ยาหมดก็ต้องซื้อดีสัตว์ ไอ้เหี้ย อย่าไปเดินตามรอยเท้าพ่อเลยพี่ ทางนี้ได้มีคนนะครับ ครับ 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 นี่ไงหัวทุกเม็ด ฮ่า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  พี่รุ่นใหญ่น้องอย่ามาแจ่มกับพี่เลย รุ่นใหญ่เขาจะเดินกันนะครับสุดหล่อ เดี๋ยวจะมีอีกไหมวะ หัวเราน่าจะมีนะครับแต่เราไปก็คง เจอแม่งแล้ว กูเจอโจทย์กูแล้ว เจอโจทย์กูแล้ว เดี๋ยวเพื่อน กูเองเฮ้ยมึงอย่ายิงกูดิ เพื่อนกันไอ้สัตว์เพื่อนกัน เฮ้ยมีเพื่อนไหมอ่ะ เฮ้ยชิ้นนี้หลอนแล้ว
บิดและรวยซวยแล้วมึง
เอ้าคืออะไร
พ่อมา
โอ้โห นี่ไงเจอกูไปดิ โอ้โห เสียงนี่โคตรโอ่งอะ หยุดแล้วรวยสวยแล้วมึง เอาเพื่อนนี่หว่าไอ้ที่กูว่าตั้งโลซะ ตายกูบอกเลยตายสถานเดียวอ่ะ กูเนี่ยตายแน่นอนถ้ากูไปอ่ะไม่เอาดีกว่านะครับเราจะเสี่ยงเลย จะเสี่ยงเลยเพื่อนถอยดีกว่าเอาที่นี่ดีกว่าเนี่ย ตาย ตายลงมา มึงโดดลงมา <laughs> มาดิ โอ้โหเจ็บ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  รอให้มันมาอีกรอบนะครับ เราไปดีกว่า ไปดีกว่าไปดีกว่า ไม่ต้องออกไอ้สัตว์ แค่นี้ก็ไหวนะครับผมบอกเลย แต่ยิงตีนก็ตายได้ ในนี้มีคนหรือเปล่าในนี้มีคน สวยเพื่อน <laughs> เพื่อนกูนี่มันรุ่นใหญ่จริงๆเว้ย ไอ้เหี้ยเหมือนกูเป๊ะ ขออนุญาตเก็บโล่เก็บแม็กเก็บยานะครับ เอามา <laughs> บอกแล้วอย่ามาไหวกับรุ่นใหญ่เปล่าอย่างเงี้ย ปล่อยก่อนนะครับ ไอ้ที่น่าจะเป็นศพแรก
Come get some.
โอ้ยคนเริ่มหายเลยเว้ย มันน่าจะไปอีกแบบหนึ่งหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูอีกแบบหนึ่งแล้วนะ
1 hour later.
ก็ตอนนี้มันไม่มีคนแล้วนะครับ จากผมดิสมานะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทุกคนขอจบคลิปประมาณนี้นะ ก็ใครที่ชอบฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับ ว่าจะมีคลิปอะไรต่อไปนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ใครที่อยากลองเล่นนะครับ ก็ลิงก์กลุ่มอยู่ใต้ล่างเลย บ๊ายบาย